แตงโม
แตงโมลูกใหญ่คุณยายของฉันกลับมาจากโลตัสสิ่งที่ซื้อมาคือ
รถตัน
รถถังคันใหญ่โอ้เยี่ยมมากคุณยายของฉันกลับมาจากเซเว่นสิ่งที่ซื้อมาคือ ฮะ คืออะไรเอาเกสอยากได้อะไร คืออะไรคะ รถไฟ <laughs> คุณยายของฉันกลับมาจากน้องคอกสิ่งที่ซื้อมาคือ อะ อยากได้อะไร
เปิดไล่ ไล่รถของเล่น
อยากได้รถของเล่นสิ่งที่ซื้อมาคือรถคันใหญ่คุณยายของฉันกลับมาจาก กลับมาจากเฮงเฮง สิ่งที่ซื้อมา คืออะไร